แล้วเราก็ทนแรงกระแทกหน่อย
อืม
ในช่วงแรกๆว่าเฮ้ยทำไมไม่ปล่อยทำไมไม่หยุดถ้ามันง่ายต่อการเลื่อนคือมันสามารถเลื่อนได้พร้อมกันทั้งเอเชีย
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันยากคือมันต้องไปตกลงกับทั้งเอเชียไง
อืม
ไม่ใช่แบบไทยอยากเลื่อน
อืม
จบเลยทีนี้คนอื่นเขายังเตะทำอะไรเดิมขณะที่เขาเตะกันอยู่เรายังไม่ได้แชมป์เลย
I AM แฟนบอล Podcast
สวัสดีคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ I AM แฟนบอล Podcast นะครับผม Podcast ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอล ในมุมมองของแฟนบอลอย่างพวกเรานะครับผมวันนี้อยู่กับผมแล้วก็แอดบอลอีกเช่นเคยนะครับและยังอยู่กับประกัน iWow ซื้อประกันวันนี้มันต้องว้าว
ต้องว้าว ช่วงนี้คนกระแสคนติดมีแต่เพิ่มขึ้นยังไม่มีลดลงเลยดังนั้นมีประกันติดตัวไว้อบอุ่นใจกว่า
แล้วพี่รู้สึกว่าไอเหตุการณ์โควิดครั้งนี้นะมันทำให้เราเนี่ยอยู่ใกล้คำว่าการซื้อประกันมากขึ้นละ
ตลอดชีวิตไม่เคยสนใจคำว่าประกันเลยจนมาครั้งนี้กลายเป็น กูต้องมีทั้งหมดกี่เล่มวะ
3-4 เล่มแล้วตอนนี้ เลขกรมธรรม์เต็มโทรศัพท์ไปหมดเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างนะครับผมคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับ
<laughs> อืม
นะฮะวันนี้เป็นการพูดคุยถึง ผลกระทบ แล้วก็มันดันไปตรงกับหนึ่งในไอเดียสมมุติฐานที่เราเคยคุยกันเล่นๆ
โอ้ที่แฟนบอลไทยมักเรียกร้องที่สุด เรื่องเกี่ยวกับการแบบไม่เตะหน้าฝนได้ไหมเพราะตอนนี้ฟุตบอลไทยเลื่อนรอบที่2แล้วกำลังจะเลื่อนเข้าไปเตะหน้าฝนเต็มตัวเลย กลับมา1 พฤษภาโอ้โหฝน 100% ละ
คือด้วยความที่กำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งไทม์ไลน์ทั้งหมดของโลกเลย
อืม ใช่
ฟุตบอลที่มันเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ยมันจะเลื่อนไปอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ใช่
บวกกับว่าเราเคยมีปัญหาเรื่องนี้กันมาตลอดว่าทำไมฟุตบอลเนี่ยมันไม่เตะให้มันพร้อมกันไปเลยวะ
อืม อ่ะใช่
ในเมื่อเอาพรีเมียร์ลีกเตะทำไมเราเอามันจะจบอยู่แล้วบ้าง
อืม
แล้วมันก็สวนกัน เดี๋ยวก็ AFC Champions League เดี๋ยวก็อะไรตีกันมั่วซั่วไปหมดด้านไปไปมามาต้องมาเริ่มเตะหน้าร้อน
อืม อ่าใช่
ไปจบช่วงหน้าฝน
อืม
อ่ะหน้าหนาวอากาศดีๆทำไมไม่เตะบอลกันวะ
แต่ว่าบ้านเรามีอากาศหนาวใช่ไหม
เอาทันเตะธันวาเตะลองคิดเตะธันวาช่วงสิ้นปี
<laughs>
ชวนคนไปดูฟุตบอลมีลมเย็นๆหน่อย
อ่าที่ไหนครับเนี่ยน่าจะเชียงรายที่เดียวแหละลมเย็น
<laughs> แต่อ่ะกลับกัน เมษางี้ มิถุนางี้ทั้งเปียกทั้งเละทั้งร้อน ก็ยังไปเตะกัน
ลูกปิดเทอมไปดูบอลกันลูกมานั่ง ป่วยอีกกูกลับมาบ้าน
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะลองมาดูว่าเป็นความเป็นไปได้แค่ไหนว่าเราสามารถเลื่อนการเปิดฤดูกาลของบอลไทยเนี่ย
แล้วข้อดีข้อเสียเป็นไง
ไปเริ่มต้นกัน อย่างแรกก่อนเอา ข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีกับความเป็นไปได้ก่อนทำไมถึงบอลถึงคิดว่ามันถึงเป็นไปได้อะ
ผมเพราะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ทั้งโลกเนี่ย
อืม
reset ฟุตบอลแทบจะ 90%แล้วมีแค่บางลีกเท่านั้นในโลกที่ยังแข่งอยู่
อืม อืม
ดังนั้นแต่ในลีกที่ผมแค่รู้สึกว่าในลีกที่แข่งอยู่มันเป็นไทม์ไลน์ที่คนทั่วไปเขาเสพกันคือบอลยุโรปเตะกันในไทม์ไลน์เดิมคือมิถุนาถึงเมษา
อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอเชียเนี่ยในเมื่อหยุดเหมือนกันอ่ะเราลองปรับเปลี่ยนเป็นเหมือนเขาไหม
อืม
ก็หนีเลยหนีเวลาพักไปยาวเลยแล้วมาเริ่มเตะอีกทีมิถุนา
อืม
ไปจบแบบยุโรปไปเลย
ข้อที่มันไม่ได้ข้อหนึ่งคืออย่างของยุโรปเนี่ยมันคือการเตะเพื่อเตะอย่างนั้นเพื่อหนีหนาว
อ่าใช่
ถูกไหม ของเราเนี่ยไม่มีหนาวให้หนีด้วย
เพื่อ วิ่งพุ่งหาหนาว
แต่ประเด็นคือถ้าสมมุติว่าเป็นเวนั้นอะ ในเอเชียบางประเทศเตะช่วงหน้าหนาวก็ไม่ไหวไหม
ใช่แต่อย่างในเจลีกเขาเลือกเตะกลางวันไง
ใช่ไหม อ๋อเออ
ใช่ไหมล่ะในเจลีกหรือจีนบางทีเขาเตะกลางวันน่ะเขาไม่ได้เตะกลางคืนไทม์ไลน์แบบนี้ไง
อืม อืม
ผมว่ามันอาจจะมีผลกระทบที่น้อยมีแหละแต่น้อย
อืม อืม
ก็เลยแอบคิดว่าเฮ้ยมันอาจเป็นไปได้แต่ข้อยากคือมันน่าจะยากในปี2ปีแรกที่จะต้องมา reset ระบบ ACL AFC ครับ
อืม
เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยไทม์ไลน์เดิมเนี่ยใครเป็นแชมป์และใครต้องไปเตะพอมานั่ง
อ่า
reset เนี่ยลีกนี้ต้องส่งใครไปเตะ
อ่าถ้าจะเล่าให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าปกติแล้วการเตะ AFC Champions League หรือบอลของเอเชียเนี่ยมันจะเตะในช่วงที่หลังจากจบสิ้นฤดูกาลแล้วเราได้แชมป์ได้รองแชมป์ที่คนจะไปเตะต่างๆแล้วมันก็จะมาเตะตอนช่วงก่อนเปิดฤดูกาลใหม่บ้างหรือช่วงพอดีกับการเปิดฤดูกาลใหม่
อืมใช่ ใช่ สิ้นเดือนมกราต้นเดือนกุมภาจะเริ่มมีการเตะ AFC แชมเปี้ยนลีกคัดเลือกรอบแรกแล้วเอาแชมป์ของประเทศที่
อืม
คะแนนค่าสัมประสิทธิ์ต่ำกว่าอย่างเช่นเวียดนามสิงคโปร์ฟิลิปปินส์เนี่ยมาเตะก่อนละหาแชมป์เพื่อเข้ารอบแบ่งกลุ่ม
อืม
มันก็เลยจะยากตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นข้อดีของการถ้าสมมุติเราเลื่อนเราสรุปง่ายๆเลยนะถ้าเราเลื่อนไปเหมือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะยึดตามพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือพวกบุนเดสลีกาเลย
อืม
เขาก็จะเตะกันช่วงประมาณสัก พฤษภามิถุนาถูกไหม
อ่าใช่
ไปจบประมาณ ช่วง มกรากุมภา
เตะ อ่าซะใช่มันก็เตะ FC รอบแบ่งกลุ่มใช่คือเตะอ๋อรอบแรกใช่ไหมก่อนเข้าแบ่งกลุ่ม
เนี่ยก็ช่วงเนี้ย ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าช่วงเวลาลีก
อ๋อลีกใช่
มันก็จะเป็นตั้งแต่ประมาณพฤษภามิถุนาเปิดฤดูกาลไปจบก็คือประมาณมีนาเมษา
อืม ประมาณ มีนาเมษา
ข้อดีข้อแรกคือเราไม่ต้องเจอฝนหนักมาก
เจอน้อย
เจอน้อย
เพราะว่าช่วงแรกของลีกเนี่ยเราเตะเดือนหนึ่ง3 ถึง 4แมตช์เอง
แต่ก็คืออาจจะเจอฝนช่วงแรกๆแล้วก็ไปเจอต้นร้อนหน่อย
ใช่ อืม
แต่ช่วงหลักๆมันคือปลายฝนต้นหนาวไปปลายหนาวประมาณนั้น
ใช่ใช่ แล้วผมแค่รู้สึกว่าในช่วงที่ 2-3 เดือนหลังก่อนปิดลีกเนี่ยมันเป็นช่วงที่ลีกกำลังขับเคลื่อน หนีตกชั้น แย่งแชมป์กันแบบสนุกที่สุด
อืม
สนามมันควรจะพร้อมอ่ะไม่ใช่เละอะแล้วมันจะเกิดข้อคอรหาแบบที่ผ่านมาตั้งบอลไม่ตรงจุดบ้าง
เอออืม อืม
ตรงนี้ลื่นไปอะไรอย่างเงี้ยน้ำท่วม
อืมเพราะฉะนั้นช่วงฝนมันจะเป็นแค่ไม่เกินสัก5-6นัดแรกอะ
ก็เลย อืม
ประมาณนั้นอันนั้นคือข้อดีข้อดีที่2ก็คือบรรดาประจวบเหมาะกับการที่มันเจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม
ถ้ามันง่ายต่อการเลื่อนคือมันสามารถเลื่อนได้พร้อมกันทั้งเอเชีย
ใช่ผมแอบคิดมาอย่าง AFC ครับ AFC ใช่ไหมคุณก็เตะเท่าเดิมเนี่ยค้างไว้แล้วมันนั่งเรียงไทม์ไลน์ใหม่เลย
อืม
มันก็เท่ากับคุณย้ายมาแล้วไง
อืม
ดังนั้นพอจบแชมป์ไปเริ่มใหม่มันจะได้เริ่มพร้อมกันหมดเพราะสุดท้ายมันยังแข่งพร้อมกันหมดแต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันยากคือ
อืม
มันต้องไปตกลงกับทั้งเอเชียไง
อืม
ไม่ใช่แบบไทยอยากเลื่อน
อืม
จบเลยทีนี้คนอื่นเขายังเตะไทม์ไลน์เดิมขณะที่เขาเตะกันอยู่เรายังไม่ได้แชมป์เลย
และทีนี้อีกข้อหนึ่งที่ปกติมันมักจะติดก็คือพวกทัวร์นาเมนต์พวก ซีเกม
อืม
โหแม่ง เป็นทัวร์นาเมนต์แบบ ขี้เล็บมากเลยแล้วต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ซีเกมเอเชียนเกม
อืม
AFF ซูซูกิครับ
อืม
แล้วก็มีอะไรอีกไหม เนี่ยหลักๆไอ้ 3-4 ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมักจะเป็นปัญหา กับไอเดียนี้เสมอ
อืมแต่ผมว่าพอถ้าเกิดทั้งเอเชียมันเลื่อนเอเชียนคัพเนี่ยเราอาจจะเลื่อนไปเหมือนเตะยูโร ก็คือพฤษภามิถุนาได้
เพราะไม่มีทีมในเอเชียไปเตะยูโรอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> อาจจะเตะแบบนั้นได้อ่ะซีเกมเนี่ย
เออ อ๋อไม่เขาอาจจะมองว่าเอาถ้าสมมติเอเชียนคัพไปเจอยูโรเอเชียนคัพก็ตายนะ
อ๋อก็เลยเตะเขาช่วงก็ชิงเตะตอนอ่ะสมมติ
เออ
บางประเทศในยุโรปปิดมกรานะตลาดซื้อขายปิดเลยแล้วมาเตะว่าคุณไปแข่งเลยตอนนั้น
อืม เออ
เพราะว่าบางลีกในเอเชียเนี่ยมันมีทีมที่ จำนวนทีมในลีกน้อยกว่าอยู่แล้วอังกฤษมี20ทีมเขาเลยต้องเตะเยอะเรามีน้อยกว่าเราหยุดไปเลยเดือนนึง
อืม อืม เอาง่ายๆคืออยู่ใน period เดียวกันแต่ไม่ได้แบบซ้อนกันแบบว่าพิธีเปิดพิธีปิดพร้อมกัน่
อ่า ใช
อาจจะแค่ อยู่ติดกันอย่างนี้
อ่าใช่
อ่า
ซีเกมเนี่ยง่ายสุดก็คือแฟนบอลไทยต้องเปิดใจยอมรับว่าเราเอาทีมชุดU21ไปแข่งเลย
ลีกไม่ปิด
เออเอาชุดเด็ก19 21ไปแข่ง
เพราะพี่จำได้ว่าไอเหตุผลของการที่เราไม่สามารถไปเตะหนีฝนได้เพราะไอซีเกมเนี่ยบ่อยมากต้องหยุดลีกเพื่อไปเตะซีเกมเพื่อ
ใช่ อืม ก็ลองไม่ต้องหยุดแล้วเอาทีมอื่นไปเพราะว่าในเอเชียเนี่ยบางทีมเนี่ย เขาไม่ปล่อยนักเตะไทยกลับมาเตะนะ
อืม
ใช่ไหมก็เลยเอาโอเคเราทำให้มันเป็นสากลเลยก็เอาเด็กไปเตะแบบ ถ้าไม่ใช่U23เนี่ย
U19 อะไรอย่างงี้ไหม
เบนเดวิสก็ไม่น่าโดนปล่อยมานะ
อ่ะใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องสูงกว่าก็เลยให้เด็กเลยจะได้หาเด็กใหม่
ไม่หรือจริงๆอ่ะคือมันอาจจะขึ้นอยู่กับสโมคือโยนความรับผิดชอบให้กับสโมสรและเด็กไปละ
อืม
ว่าสโมสรกำลังรู้สึกว่าซีเกมเด็กคนนี้สมมติเป็นกรวิทยาสา เมืองทองรู้สึกว่ากรวิทยาสากับการปล่อยไปเล่นซีเกมกับดึงไว้ไม่ปล่อยไปเล่นซีเกมเล่นกับเมืองทองอันไหนมันดีกว่ากัน challenge กว่ากันอันเนี้ยคืออาจโยนความรับผิดชอบให้สโมสรไปเลยพี่ว่าก็ได้
อืม อืม
แล้วเราก็ทนแรงกระแทกหน่อย
อืม
ในช่วงแรกๆว่าเฮ้ยทำไมไม่ปล่อยทำไมไม่หยุดแต่พี่เชื่อว่ามัน work กว่าเยอะ
ผมแค่รู้สึกว่าโอเควันเนี้ยเรามักจะโดนเราไม่ได้แชมป์ซีเกมเรามีปัญหานู่นแต่ลองคิดว่าถ้าเราเอา
อืม
U19 U21 ไปเล่นนะปีแรกมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรอก
อืม
2-3 ปีถัดมาเป็นแชมป์
อืม
คุณไม่คุยได้มากกว่าเพราะเขาใช้ทีมชาติชุดใหญ่มาเล่นกัน U23 มาเล่นกันอะ
เออ อืม
เราเอาเด็กกว่าไปเป็นแชมป์อะ
อืม
เราข่มได้เลยถ้าคุณจะเป็นเกรียนโซเชียลอะ
AFF Suzuki ครับนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่ง
AFF
ใช่ไหม
ก็เหมือนกัน
เพราะว่า มันไม่ได้เป็นช่วง FIFA Day
ใช่
Kings Cup อย่างเงี้ยแต่ Kings Cup เป็น
โอ้ยคิงครับเลื่อนเมื่อไหร่ก็ได้
เออ
AFF Suzuki ผมก็คิดไว้เหมือนกันว่าด้วยความที่ไม่ใช่ FIFA Day แล้วปีที่จัดไม่ตรงกับเอเชียนคัพปีไหนไม่จัดก็โยกไปสิ
ไปจัดช่วง
สลับกันไปเหมือนมีบอลโลกกับยูโร
อ่า
เราก็มีบอลโลกยูโร AFF ของอาเซียนก็หาช่วงเตะไป
อ่าปีช่วงเวลาเดียวกันของที่จัดเอเชียนคัพแต่คนละปี
อะไรแค่นั้น อ่าใช่
ประมาณนั้น
มันผมว่ามันพอมีวิธีที่จะทำแบบนั้นได้นะแต่โอเคมันจะต้อง
อืม
ยากที่จะมาเริ่มต้นพร้อมกันเพราะเชื่อว่าในหลายๆประเทศเขาก็ไม่ได้พร้อมจะปรับหรอก
แต่ถามว่าเหตุผลหนึ่งที่เราเลิกมาพูดเพราะมันดันมีการเลื่อนครั้งยิ่งใหญ่แบบนี้แหละ
อย่าง ใช่คือมันเลยทำให้เหตุผลให้ว่าเนี่ยในเมื่อมันหยุดแล้วอะถ้าเราอยาก reset อะมันพร้อมทำได้นะแต่ข้อเสียหลักๆคืออะไรรู้ป่ะ
อืม อ่าข้อเสียข้อเสียมา
คนที่เป็นแฟนบอลอย่างเราอะ ช่วงที่บอลมันหยุดเหมือนกันอะมันเบื่อนะ ไทยลีกจบพฤศจิเรายังมีอังกฤษเตะยาวมาจนไทยลีกเปิดอะแต่เมื่อไหร่ที่มันหยุดพร้อมกัน
อืม
พฤษภาคุณจะดูแต่ทีมชาติเลยนะสโมสรไม่มีให้คุณดูเลยนะ
อืม
โคตรเบื่อเลยอันนี้คือข้อเหตุผลหลักของผมเลย
เออว่ะอันนั้นก็เรื่องจริงแต่สำหรับพี่พี่กลับรู้สึกว่าอย่างปกติพี่อาจจะไม่ได้ดูบอลนอกเยอะขนาดนั้น
อืม
แต่ช่วงที่ลีกปิดอ่ะมันก็ยังมีเรื่องของการซื้อขายตัวบ้างหรือทีมชาติที่มันอุดมันไม่เหมือนช่วงโควิดที่ไม่มีให้ดูเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
อืมอืม อ่าใช่ แต่พอพี่พูดถึงเรื่องตลาดซื้อขายผมก็เลยมองว่า มันไม่รู้ว่าเป็นข้อดีข้อเสียหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่ยากคือ
อืม
ในเอเชียเซ็นสัญญามันคือมกราถึงธันวาไง
อ๋ออ่ะเรื่องนี้เป็นธรรมเนียมที่มันอาจจะส่งผล กระทบ
ใช่
กับการที่จะเปลี่ยนเพราะ จำได้ว่ามันเคยมีปัญหาเรื่องนาเซอร์บาลาซิต ที่สัญญาเขาคือเป็นสัญญาแบบนักเตะยุโรปอะช่วง period มันแบบค่อม
หมดเดือนหกแต่จบเดือนหกเนี่ยแม่งวันสุดท้ายที่เขาหมดเนี่ยอาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ลงทะเบียนได้
อืม
มันเลยต้องมีปัญหาเล็กน้อยตรงเนี้ย
อ่ะที่จำได้ว่านัดแรกยังลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ มันก็มีปัญหานี้นี่คือข้อเสีย
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนให้มันเหมือนกันไปเลยวะ
เหมือนกัน ก็นั่นแหละผมว่าในเมื่อจะ reset เนี่ยจะลดเงินเดือนค่านักเตะก็ลองขยายอีก6 เดือนไปจบมิถุนาเหมือนกัน
อืม อืม
ลองดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมนะครับ
แต่เนี่ยมันคือความคิดของแฟนบอลอย่างเราไงผมว่า เขาน่าจะมีเหตุผลที่ว่าทำไม ปรับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้หรือเพราะอะไร
มันอาจจะมีเรื่องของ ความนิยม
อืม
เรื่องของอย่างที่บอกว่าเรายึดบอลไทยเป็นหลักว่าเราไปเตะหน้าหนาวมัน work
อืม
แต่บางทีญี่ปุ่น
ใช่
เกาหลีหรือทีมที่อยู่ในโซนที่มันโอ้โหหนาวมากๆในช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย
ตะวันออกกลางอ่ะ อืม
มันก็หนักสำหรับเขาไง
ใช่
ด้วยความที่ประเทศในเอเชีย มันก็มีทั้งประเทศที่ เจอปัญหาสภาพอากาศที่แตกต่างกันอย่างในยุโรปที่เขาเป็นเหมือนกันได้เนี่ยเพราะอากาศเขาใกล้เคียงกันถูกป่ะนะ
อืม อ่ะถูกถูก
หนีหนาวคือหนีหนาวไอ้หนีหนาวของเรามันคือร้อนของเราแต่บางทีมันอาจจะหนีหนาวของบางประเทศในเอเชียอีก
อ่ะใช่ เพราะว่าในอเมริกาใต้อเมริกา เหนือเนี่ยเขาเตะแบบเราไงเพราะเขาก็หนีหนาวสุดๆเหมือนกันประมาณนั้นมันก็เลยแบ่งไม่ได้หลายคนอาจจะคอมเมนต์ว่าก็ไทยทำอย่างเดียวผมว่าทำไม่ได้นะ
อืม อืม ทำไม่ได้
เราจะ
ทำประเทศเดียวไม่ได้
มาสนุกประเทศเดียวที่เอาตัวรอดอย่างเดียวแต่สุดท้ายแล้วลีกเราอ่ะมันสนุกจริง
อืม
แต่ทีมชาติเราจะยิ่งฮวบกว่าเดิม
อืม
คุณจะไม่สามารถเอาทีมที่ชนะไปเตะตรงกับเขาได้อีก
อืม
ทีมชาติเราก็จะแบบสเปะสปาผมว่ามันถ้ามันจะเลื่อนมันต้องไปทั้งด้วยกันทั้งหมด
หรือเวอีกเวนึงคือ เรากลัวเรื่องฝนใช่ไหมเรากลัวเรื่องร้อนใช่ไหม เราให้ทุกทีมทำแบบหลังคาติดแอร์อ่ะจบ
เลื่อนเถอะน่าจะทุ่มเงินมากกว่าเกินไปอ่ะ
เข้ากัน
อยู่ๆจะมาให้ทำเป็นเหมือนฮอกไกโดโดม
อ้าว ช้างโดมเฮ้
ทุกวันเนี้ยไอทีมที่ผมยังไม่มีสนามเลยจะให้มันไปติดโดมซะแล้ว
ก็ไหนๆก็ทำทีเดียวเลยแล้วช่วงที่ไม่มีบอลเตะก็ทำเป็นลานสเก็ตอะไรก็ว่าไป
อ๋อ โอ้ โหยับเยินเลยเล่นสเก็ตในสนามหญ้า
เออ สุดยอดนะ
แต่ผมว่า มันพอมีมูลที่น่าสนใจเนี่ยแล้วล่าสุดที่ผมเพิ่งลงไปใน
อืม
โอ้อย่าใช้คำนี้ล่าสุด ไอ้เหี้ยคลิปนี้ลงเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs>
เมื่อนานๆมาแล้ว
อ่า
ท่านสมยศเพิ่งพูดว่าในไทยลีกจากที่มันเลื่อนเยอะเนี่ยอาจจะลดเหลือให้เตะแค่เลกเดียวแล้วจบนะ
อ่า
ดังนั้นว่าในเลกแรกเนี่ยเตะไปแล้ว4นัดเนี่ยคุณต้องกลับมาเตะอีกประมาณ11นัด
อืม
หาแชมป์แล้วอะ
โอ้โห แล้วไหนจะเล่นในบ้านเล่นเยือน
อืม
ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบอีก
ใช่
โอ้โหตาย
มันก็มีผลเยอะ
ครับ
ดังนั้นก็ฝากไว้คิด
ฝากไว้ให้คิดแล้วก็สมมติอย่างวันนี้คือคุณบอลคือลองแสดงวิสัยทัศน์ว่าวันหนึ่ง อาจจะไปแทนท่านสมยศได้คุณอาจจะเข้าไปในเวทีเอเชีย
ด้วยเหตุผลแค่เนี้ย กูน่าจะสอบตกข้อแรก
I want to change the time
อ่า อืม
for Thai League นะ
อืม
ประโยคเดียว
โอเค กลับบ้านไป
<laughs> เพราะฉะนั้นคนดูทุกคนก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะครับ
หรืออยากเสนอเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องที่ผมเสนอมา
กับไอเดียนี้ อืม
ลองเสนอมาแล้วเราสองคนอาจจะจับประเด็น มาคุยกันว่าเฮ้ยมันน่าสนใจไหมก็ได้นะ
อืมใช่เพราะเราสุดท้ายแล้วเราก็คือคอบอลคอช้าง
นี่
คอเดียวกันนะครับผม
แต่ในขณะที่คิดวิเคราะห์แล้วก็อย่าลืมซื้อประกันของ iWOW ไว้ด้วย
โอ้
ขายแข่งกันใช่ไหม ตกลงเราทำ AE ไหม
แกดแพดเชื่อมโยงเราแม่งได้เต็มอ่ะ
ก็ไม่นะตอนนั้นเขาสอบกันเต็ม300ผมติดลบอ่ะ น่าจะเป็นคนเดียวในประเทศอะที่ติดลบเพราะตอบผิดมันติดลบด้วยไง
โอ้ยตายนะครับเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเช่นเคย I am แฟนบอล Podcast ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I AM แฟนบอล Podcast.